สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ร้านกาแฟค่ะวันนี้มีลูกค้า มากินกาแฟค่ะ ดู โต๊ะ ไม่ได้ตั้งโต๊ะนะคะ เพราะว่า เราไม่อยากให้ ลูกค้ามานั่งในร้านเยอะ เพราะว่าเราจะได้ป้องกันตัวเอง แต่ลูกค้าเขาอยากนั่งแล้วก็ ให้วางประมาณนี้นะคะ แต่ลูกค้าก็ น่ารักน่ารักทุกคนค่ะ เขาก็นั่งได้ นั่งเขากินเสร็จเขาก็ไป ง่ายๆวันนี้จะคนเยอะหน่อยนะคะ วันนี้วันออกพรรษา ออกพรรษาก็จะมีพระภิกษุสงฆ์มาใส่บาตร ยืนรับบิณฑบาตนะคะ เขาก็จะมี เข้ามาใส่บาตรกัน ก็จะเยอะหน่อยค่ะวันนี้ ร้านข้าวแกง คนเยอะหน่อยฝนตกไปแล้วค่ะวันนี้ ฝนตกแล้ว อากาศเย็นๆวันนี้เย็นๆเย็นๆอีกแล้ว ร้านนี้วันนี้ขายแม่ค้าขายดีค่ะวันนี้ลูกค้าเยอะมาก ขายได้ทุกร้านเลย ถึงจะฝนตกก็ขายได้ทุกร้านนะคะวันนี้ ร้านส้มตำก็ขายดี ร้านขนมจีน ร้านข้าวต้มค่ะวันนี้ขายดี ร้านกาแฟค่ะ ยืนดู <laughs> ร้านกาแฟยืนดูค่ะวันนี้ ร้านข้างๆก็จะมีที่ ขายที่ใส่บาตร จะเป็นตะกร้าตะกร้า สีดำ สีดำ แมสนี่ก็ อันละ25 บาทค่ะ ถ้าเป็นกล่องก็กล่องละ35กระดาษเช็ดชู่12 บาท ฉีดสเปรย์ด้วยค่ะสเปรย์นี่ค่ะสเปรย์น้อยเราก็ต้องคอยฉีดสเปรย์ด้วยนะคะ ฉีดแม่ค้าด้วยนะคะ ต้องคอยระวัง โอเคค่ะ ผัดบวบหมดแล้วเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวค่ะ ตอนนี้มีเยอะมากเลย หนูผัดบวบหมดแล้วจ้า ลูกค้ากินหมดแก้วเลย หมดแล้วไม่เหลือเลย สงสัยจะอร่อยน่าดู พรรษาคนเยอะมากเลย มีแต่คนมาใส่บาตร ให้ดูบรรยากาศเล็กน้อยนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย คนสวยบ๊ายบายหน่อย ครับ